หกบทสวดจุลร,ราชยปกรนโมเม,มพุทธเตชะสารัตนะต,ะนตนยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพัมมาะอินทาจ่าจัตตุโรกาคัมพีรักขากาสมุทาภูตุงคังคาจาสพัมะชยยะประสิทธิพระวันตุเตชยยะชยยะธรณีธรณีอุธทธติอุธทอธตินาทีนาที ชัยยะชยะคะคนละตนละนิสัยนิรสัยเสษนะมรูราชพลนรชีชัยะชยะคัมพีละโสพีนาเคทนาคีปีศาสจากภูตากาลีชยะชัยยะทุนิมิตารงคีชัยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขาชาชยะชยะวรุณนามุขาสาตาชยะชัยยะจำปาทินาค่ะคณละคนทกชัยะชยยะ พัชชนนตุรงสุการาภูชงสีหะพยาคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณนามุขยาตาชีตตาชีตาเสนาลีปุณนะสุทธีนอรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลนสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสาตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกรานัญญาภวะเค ชัยยะชัยยะวรุณนยเขชัยยะชัยยะรักเสนสุรภูชาเตชาชัยยะชัยยะพมเมธทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชศาสชัยชัยยะชัยยะปัตถวิงสับพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะไมเหตสุโรหาโรหาดินเทวาชัยยะชัยยะพัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโครุนหาโกรุนปะโขจันทิมาราวิอินโทจ,นาโจากเวนะเตโยจากุเวโลวัลุโนปิจะอาคิวายโยจากปาชุนโหกุมาโลทัตตรัท,ะทะโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโยอิสินโนสาวกาสาัพพาชัยยะรามูพวันตุเตชัยยะธโมจากสังโคจากทัะาป,ปารโจชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสธีพะวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังครงชัยโยปิพุทธศาสีมาโตยังมารสาจ่าปาปิมาโตปราชโยบุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยะตาธาพมคานาเมหิสีโนชัยโยปิพุทธศาสีมาโตยังมารสาจ่าปาปิมาโตปราชโย อุโคสยามโพธิม işte ันเทปโมทิตาชยตาทาอินทาคนามเหสีโนชโยปิพุทธศาสีมาโตยังมารสาจาปาปิมาโตร拉ชายโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตาทาเทวาคนาเหสีโนชโยปิพุทธศาสีมาโตยังมารสาจาปาปิมาโตร拉ชายโย ุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตถาสุปันนาคานามเหสีโนชัยโยปีพุทธศาสีมาโตยังมาราสาจาปาปีมาโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยยะตานาคานามเหสีโนชัยโยปีพุทธศาสีมาโตยังมาราสาจาปาปีมาโตปราชโย ปุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชย,ยาตาธาสพามาคานาเมเหสีโนชย,ยันโตโพธิยาโมเดศยา,น,าน,นันนทิวัฒโนเอวังตาวังวิชยโยโหหิชย,ยันสุชย,ยามังคะเรอัปราชิตาปัดนางเกศเส,ส,ส,สปัทวิโปคะเรอาภิเศเกศสภะพุทธานาคาปัตโตปโมทติสุนัขันตังสมังคารังสุภา,า,ปปาพาตังสุพุทิตัง สุขโนสุขโนสมุทโตจะสุยถังพัมมะจะริสุป,ปัทคีนางกายะกรมังวาจากามังปัทคีนางปัทคีนางมโนกรมังปณิทิเตปัทคีนาปัทคีนานี้กัดวานาละพันตัดเถปัาคีเนเอตอัฏฐ,ฐาัะฐาสุขิตาวิรุณหาุทธศาสาสเนอัโรคาสุขิตาโหนทะสหาสาเพหิยาติพิ สุนันตตพลโตเยเทวาเสมิงคาเนอธิคาตาทีคายุกาสถานโหนตูสุยิตาโหนตูสภพธารักขันตูสภาสาตตานังรักขันตูชินาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนรัฐายุตากาเลปวัสันตุวสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสภะธากายาสุขังทิฏฐาสุขังอรหันตุยถารหัง เจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตตังเอกลางสมงามัญภะควาสาวัติยังวิหรติเชตาวาเนอานากกปินทิจาสาอารามีตาละโขภะควาพิคูอามันเตสีพิคโวติพระทันเตติเตพิคูภะควาโตปัจจโสสุงภะควาเอตาทาโวจะ อุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมะทิตาตาธรรมนิยามตาสาเพสังขารานิจาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสเมตวาอาจิขาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรารติวิภาชาติอุตานีกโรติ สพัพเพสังขารานิจาติอุปาทาวาภิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธร,รมาธิตตตาธร,รมนิยามตาสาพัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพูชิตวาอคิสเมตวา,อ,ตวาอาจิกาติเทเสติ ปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรารติวิภาชาติอุตตานีกโรติสภพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมาทิตตาตาธรรมานิยามตาสภพธรรมานาตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมเมติอภิสัมพุชิตาวา อาภิสเมตาวาอจาิขาติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิพาชาติอุตานีกโรติสัเพธรมานตาติอิทามมโวจาะาภะควาอัตตามานาเตพิคุภะควะโตภาสีตังอาภินันทุนติ8ปดบทสวดพัทเทกะลัตตาคาถา อติตังนานะวะคะเมยยะนาปฏิจังเขนะคะตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาท้าทีตัมปะหินันตังอปันดันจานาคะตังสิ่งเป็นอดีตก,ก็ลาไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธรรมังตัฏฐะตัฏาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุป,ปัง ตังวิธามานุภูหายเยผู้ใดเห็นธรรมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคอนแคนเขาควรพ่อคูณอาการเช่นนั้นไว้อาจเชว่กกิจจามาตบปังโกชัญญาวระานาังสุเวความเพียรเป็นกิดที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมาจุนา เพราะการผัดเรียนต่อมาจูฬาซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตามะตันทิตังตังเวพัตเทกะรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิผู้นี้ผู้สงบย่อมเก่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียดค้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมมสังเวคะป,ปัจจเวคณนะสเพสังคารานิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยากพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขาร และไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาจทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสั่งม้ยามริตัพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณนะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมียน,นิยาตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงเพราะนางเมียนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว,ะะว่าตะควรที่จะสังเวทอายังกายโยอาจิรงังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาณโนครั้งปรสจากวิญญาณชุนโทวันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงคารัง,รงอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รัถังหาประโยชน์ไม่ได้อาน,นิจจาวัาตสังคาราสังขาราขาทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวายะธรรมนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปาชิตาวานิรุชันติครั้งเกิดขึ้นแลว้วย่อมดับไปเตสังอุปะสมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สพเพสัตามารัานตีจ่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กำลังตายอยู่มาริงสูจ่ามาริสาเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวาหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาธิเมเอถาสังไยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทส่วนเมตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกรรมัง สัพเพหีพระเตหีกตันปุญญนโนโมถันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาสมิงฐานอธิคาตาทีขายุกาสทานโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุมาตาผิตาสุนิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพยาติกาสุนิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพยาติกาสุนิตาโหนตุทุกขาปะมุลจันตุสัพเพปีสาสัพเพยาขา สัพเพเปตาสุติตาโหนตุทุขาปรมุนจันโตสัพเพอาจาริยุปัชชายะสุติตาโหนตุทุขาปรมุนจันโตสัพเพนัขัตตาสุติตาโหนตุทุขาปรมุนจันโตสัพเพเทวาสุติตาโหนตุทุขาปรมุนจันโตสัพเพสามาตินังสามิชันตุโวสิบแปดบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนาโมพุทธิสัตโตคันติมายไติภคะวา นะโมพุทธิสัตตคันติมายะอิติพะคขวานะโมพุทธิสัตตคันติมายะอิติพะคขวาสิบสองปันติธานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมมาทาเนนะพระวันตุกุชิตาโสทิงกโรนเตทะวิหารมาันทะเลเทราจามัชานวากาจาพิขาโว สารานิกาธานาปาติอุปาสกาคามาจาเทสานิคามาจาิสราสปานาภูตาสุติตาพระวันตูเตชลาผู้ชายเยปีจัตอัฏฐสสมภาวาสังเสราชาตาอัฏฐโวปปาติกานิยานิกังธรรมวาวรังปกิกจัตเตสเพปีทุกขาสากาโรนตูสังขยางถาตูจีรังสตังธรรมโม ธรรมัทธาราถบุคลาสังโคโหตุสมะโขวะอัฏฐายะจะหิตายะจะอามเหระขตุส,มมสัทัมโมสพเภปิธรรมาจาริโนพุทธิงสัมปาบุญเนยามะธรมเมอนิยปเวทิเตปาสันนาโหตุสเพเภปิปานิโนพุทธสาสเนสามมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ พุทธิภวยายัสตานางังสามิทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตะราชางนิจจังลักขันติปุลตะกังเอวังคำเมนะราชาโนปะชังลักขันตูสพัพพาธาสิบสามเทวตาโยชนะคาถาทุกขาปัตตาจะนี้ทุขาพยาปัตตาจะนีพยาโสกะปัตตาจะนี้โสกะะาโกหตูสพัพเทติปานิโน เอตาวตาจ่าอัมเหหิสัมปะทังคุณยะสัมปะทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทิยาทานังททานตุสัทถายาสีรังรักขันตุสัพพทาเพราะวนาธิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคาตาสมังคราคาถาโหนตุสัพพังสมังคาังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรัง โหูสัพังสมังคะรังรักขันตูสัพพเทวตาสัพาธรรมานุภาเวนะโสธีโหตูนิรันตรงโหตูสัพังสมังคะรังรักขันตูสัพภเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธีโหตูนิรันตรงสัพเพพุทธาพระตัตตาปเจกนันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทราพระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนะละขันพันธมิสสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนะละขันพันธมิสสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนะละขันพันธมิสสัพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตชีนะละขันพันธมิสสัพโส สัพเพุทธาพระป si. ัตตาปเจกานันจะยังพระนางอรหันตานันจะเตเชนละขันพันธมิสสพโสสัพเพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระ่างอรหันตานันจะเตเชนละขันพันธมิสสพโสสัพเพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระ่างอรหันตานันจะเตเชนละขันพันธมิสสพโสสัพเพุทธาพระปัตตาปเจกานันจะยังพระ่างอรหันตานันจะเตยเชนละขันพันธมิสสพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธนตมนี้ข้าพเจ้าขอน้อมก้าวทิวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจา้าศริกิติพระบระมราชีนาถพระบร,ราชชนีพันปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรค์คารายขอนิสสงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสาาัพพะสนิมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายด้านสุจริตมั่นคงเป็นสามาชีมันชอบทำคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสามาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพทเทวดาทั้งหลายผู้ดได้นโมธนาสาธารในบุญกุศลน,นี้โปรปส์ปราส,สาทพอน้องส่งอนุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่3สิ่งอมเ็จได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อ้าน้อยผลให้เป็นสิ่ิมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิน